มหากาพย์คดีที่ดินเลิงนกทา ใครไม่รู้ ก็มาตรงนี้ เลดี้จะเล่าให้ฟัง เลดี้พรทิพย์พูดถึงเรื่องคดีที่ดินเลิงนกทา ที่บอกว่าบิ๊กอยากได้นั้น ใครที่บอกว่าเขาอยากได้ที่มรดกคนอื่น พวกมึงเอาหัวไปมุดขี้ควายเล่นก่อนได้ จุดกำเนิดของการขายที่ดิน มันมาจากอีโก้ของคนเป็นแม่ ที่ไม่ยอมให้ลูกไปงานวันเกิดของพ่อเขา ที่จัดขึ้นมาช่วงกลางปี เอาจริงๆ มันก็มีหลายสาเหตุ ที่สะสมมานานนั่นแหละ แต่ประเด็นแตกหักคือ แม่มันกีดกันลูกกับพ่อเขา ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรก ในวันเกิดของพ่อช่วงกลางปี พ่ออยากให้ลูกๆมาร่วมงานวันเกิด ถามแม่ไม่อนุญาต เพราะแม่ตรงกับวันหยุด ซึ่งเด็กกำลังเรียนอยู่ชั้นอนุบาล และการหยุดเรียน หนึ่งถึงสอง วัน แม่มองว่าทำให้ลูกนอนไม่ทันเพื่อน อาจจะส่งผลให้สอบโอเน็ตไม่ทัน จึงไม่สามารถให้ลูกลาโรงเรียนได้ ทางทางที่โรงเรียนก็ลาได้ปกติ เพราะนานๆ ลูกจะได้ไปหาพ่อสักที และวันเกิดคือวันสำคัญ ภายในหนึ่งปี ลูกเจอพ่อไปถึงไม่ถึงสิบครั้ง แต่ก็นั่นแหละ มันคนอีโก้สูง คนมันอยากเอาชนะ เลยกีดกันทุกทาง ที่จะทำได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเพียงไม่กี่วัน พ่อก็ประกาศขายที่ดินทุกอย่าง ที่มีตรงนั้น เพื่อจัดการปัญหาที่คาราคาซัง เรียกได้ว่า มึงเอาลูกมาทำให้กูเจ็บ งั้นจะให้มึงได้ลิ้มรสความเจ็บปวดบ้าง หลังจากที่ทำพ่อเขามาหลายปี เรียกได้ว่าพ่อเขายอมทุกอย่าง ทนทุกอย่าง ถอยทุกอย่าง แต่ผลสุดท้ายความดียังไม่พอกับคนกลุ่มนี้ หลังจากที่พ่อเขาประกาศขายที่ดิน การต่อสู้ทางวาทกรรมก็เกิดขึ้น และแม่ก็ยิ่งกีดกันลูกหนักกว่าเดิม และนำมาซึ่งการฟ้องร้อง เรียกที่ดินมรดกคืน และตัดความสัมพันธ์ที่เหลืออันน้อยนิดลง หลายคนมองว่าเขาอยากได้ที่มรดก คือถ้าติดตามและมีสมองจะรู้ว่า คนเป็นเมียฮุบทรัพย์สินที่หามาด้วยกัน สองร้อย กว่าล้านบาท ไปใช้คนเดียวไม่แบ่งพ่อของลูกเลยสักบาท ขนาดพ่อของลูกเขาขอแค่สิบล้านก็ไม่ให้ แถมพ่อยังส่งเสียเลี้ยงดูลูกทุกเดือนอีกต่างหาก ราคาที่ดินตามประเมิน ห้าสิบ ล้าน ขายแค่ ยี่สิบห้า ล้าน กับเงิน สองร้อย ล้าน ไม่ทราบว่าใครน่าเลือดกว่ากัน เอาสองร้อยล้านไปใช้คนเดียว แถมจะเอาที่ดินไปฟรีๆอีก ถ้าคุณไม่อคติก็น่าจะมีจิตสำนึกบ้าง ว่าควรทำตัวแบบไหน สุดท้ายแล้วถ้าคนเป็นแม่ ไม่อีโก้สูง เหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้น บ้านก็จะยังไม่ถูกขาย ที่ดินก็จะยังอยู่ โทษใครไม่ได้ นอกจากโทษตัวเองทั้งนั้น เข้าใจกระจ่างชัดหรือยัง บิ๊กไม่อยากได้ที่ดินมรดกคนอื่น แต่นี่คือทรัพย์สมบัติของเขา เขามีสิทธิ์จะขาย โชคดีแค่ไหนแล้ว ได้อดีตผัวดีขนาดนี้ ส่งเสียเลี้ยงดูลูก รักลูกอยากเจอลูก ไม่คิดจะทิ้งลูก ผู้ชายบางคนและส่วนมาก เลิกกันแล้ว ไม่ค่อยอยากส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลยด้วยซ้ำ โชคดีแค่ไหน เขารักลูกเขา ถ้ายอมลดอีโก้ตัวเองลงบ้าง ไม่กีดกันลูกให้เจอพ่อ และขอโทษผัวจากใจจริงแต่แรก ผัวคงไม่ฟ้องเรื่องบ้านแน่นอน เพราะผัวเป็นคนจิตใจดี ถ้ารู้จักคิด เรื่องคงไม่มาถึงขนาดนี้ เรื่องบ้านตอนแรกเขาจะยกให้ลูกนั่นแหละ แต่กีดกันลูกบ่อย เป็นเราคงทำเหมือนบิ๊กแน่นอน ผู้ชายส่วนมาก เลิกกันแล้วคือไม่สนใจส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลย โชคดีแค่ไหน อดีตผัวที่รักลูกมากขนาดนี้ ถ้าเขาตามบิ๊กมานาน ก็ชัดเจนแล้ว ตอนแรก บิ๊กตั้งใจจะให้ลูก แต่มากีดกันเรื่องลูก หลายต่อหลายครั้งมันสะสมมานาน เขาทำถูกแล้วที่ขาย ตัดปัญหาจบเรื่องทั้งหมด ถ้าใครตามแต่ต้นก็จะรู้ว่าเขาถูกทำขนาดไหน ถ้าทำแบบนี้กับฉัน คงทำเหมือนกัน ตายก็ไม่เผาผีหรอก กีดกันอะไรก็ได้ แต่อย่ามากีดกันลูกสิ จะเก็บข้อมูลไว้ให้ลูก ก็เก็บไว้เป็นเงินในบัญชีนั่นแหละ แม่หญิงก็ไม่มีน้ำใจ แม่หญิงบอกความเป็นพ่อแม่อยู่กัน กับลูกเป็นพ่อแม่จนวันตาย แต่เธอยัดเยียดลูกให้คนอื่นเป็นพ่อเต็มตัว เป็นฉันก็ขายจ้า ไม่มีน้ำใจให้ใครทางนั้น ไม่มีน้ำใจให้ฉันก่อน ฉันจะมีน้ำใจให้ทำไม ตั้งแต่มีผัวปัญญาอ่อน จริงๆ เมื่อก่อนพูดดี นี่นั่น บิ๊กพูดเสมอจะยกให้ลูก แต่แม่นางมั่นเกินไป ข่มเขาซะเคยตัว มันตั้งแต่วันที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาไล่ไม่มีแม่การขอโทษ จงต้องไล่แฉ สาธยายให้หมด เหตุการณ์วันนั้นถึงวันนี้ เกิดจากนางเอกล้วนๆ มันนามันโหนกกะโหลกนะ คิดว่าทุกคนต้องยอมตัวเอง คิดว่าบิ๊กจะยอมเหมือนแต่ก่อนเหรอ คำเขาเจ็บแค่ไหน ควรเจ็บมากกว่าล้านเท่า ทุกอย่างคือกรรมเกิดจากการกระทำของตัวเอง สำนึกดีแค่ไหน ที่ไม่เหมือนผัวคนอื่น ตายคาบาทาแล้ว นอกใจเขาจนเขาเจ็บปวดขนาดไหน ทำตัวเองมาตลอด ทำไมเธอถึงไม่นึกคิด ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งทรมานทั้งชีวิต ตั้งแต่มีพลังบวก แต่ยังเอาลูกมาต่อรอง พอมีผัวใหม่ ดันเอาผัวใหม่มากัด มาแทะเขาไม่เลิกลา คนแบบนี้มักง่าย ขนาดเขาส่งเสียลูกตลอด ยังเป็นขนาดนี้ ถ้าไม่ส่งเสียจะขนาดไหน ฉันเคยชอบนางมาก แต่ตอนนี้ชอบไม่ลงจริงๆ ไม่ชอบในความมั่น อีโก้สูงของนาง คิดสิ ใครจะอยากได้ที่มรดกคนอื่น ถ้าเขาไม่ได้ใช้เงินซื้อมา ถ้าเธอแบ่งทรัพย์สินที่หามาได้ ให้เขาไปตั้งตัวสักสิบล้านในตอนนั้น ให้ลูกไปเจอพ่อดีๆแบบไม่กีดกัน มันก็คงจะดีกว่านี้ เป็นฉันคงทำยิ่งกว่าบิ๊กอีก นี่ยังถือว่าทำน้อยไป เพราะเขาเห็นว่าเธอยังเป็นแม่ของลูก ถ้าทำมากกว่านี้ คงไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูขนาดนี้หรอก เขาคิดได้เพียงแค่อยากได้ อย่างเดียว แต่ไม่คิดว่าคนอื่นเสียไปเท่าไหร่แล้ว จุดจบเลยเป็นแบบนี้